สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอดูแองเจล่า หมอดูเมืองตรังเปิดไพ่เปิดดวง by แองเจล่าบาร์บี้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ หมอดูก็จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาให้กับคนที่เกิดใน ราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หมอดูแองเจล่าจะใช้ไพ่สีดาราม เป็น ไพ่สำหรับสัมผัสพลังจักรวาลให้กับราศีของคุณนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจจะดูดวงให้ละเอียดมากกว่ากงล้อจักรวาลที่หมอดูกำลังดูนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook ค่ะ Angela Barbie ไอ ดี ไลน์ Angela Barbie ตัวพิมพ์เล็กติดกันนะคะ แล้วก็ทางโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ค่ะ รวมทั้งฝากกด ติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ให้กับหมอดูแองเจล่าด้วยนะคะ ทางช่องทาง YouTube Angela หกห้าหกห้า WorldClass ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเพื่อนๆที่เกิดใน ราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน ใบแรกก็คือ แทนตำแหน่งของตัวคุณเองนะคะ ได้เป็นใบ เก้าดาบค่ะ เก้าดาบมีความหมายดังนี้ค่ะ หมายถึงความกังวลใจฝันร้ายหรือความพ่ายแพ้ อาจจะเจอเพื่อนเทียมหรือความไม่สบายใจแล้วก็ความทุกข์ ชอบคิดแต่เรื่องแง่ร้ายนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อารมณ์ของคุณก็จะหงุดหงิด แล้วก็มีโทสะแรงเกิดขึ้นด้วยค่ะ อาจจะมีความทุกข์ทรมาน ความจากความโหดร้ายหรือความน่าสมเพชนะคะ มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่หนักอึ้งอยู่ในหัวใจ ถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพนะคะ นั้นก็จะย่ำแย่ อาจจะเจ็บป่วยถึงขั้นเข้าผ่าตัดได้ค่ะ และอาจจะมีการสูญเสียหรือจากไปของญาติผู้ใหญ่ได้ด้วยค่ะ ทางด้านสุขภาพก็ให้ระวังเรื่องปวดหัวปวดตานะคะ ขอแนะนำอย่าทำตัวให้เครียดนะคะ เพราะว่าเก้าดาบนี้ก็คือความเครียดค่ะ บางทีเราก็มักจะวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ หรือคาดหวังแต่เรื่องร้ายๆ แล้วก็มักจะทำให้เรื่องนั้นกลายเป็นจริงได้ค่ะ ต้องพยายามมองในมุมบวกนะคะ แล้วก็สร้างพลังบวกให้กับชีวิตของเราค่ะ จิตใจเราก็จะได้สบายขึ้น ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นโรคประสาทได้นะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งที่ปิดหน้าหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดใน ราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ได้เป็นใบ Nine of Swords ค่ะ Nine of Swords ก็แปลว่า ชีวิตของคุณช่วงนี้อาจจำเป็นจะต้อง มีการประจนกับความยากลำบากและก็อุปสรรคต่างๆที่จะเผชิญเข้ามากับชีวิตของคุณนะคะ ขอให้คุณมีความอดทน ให้ผ่านสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีความอดทนหรือความมานะพยายามนะคะ อุปสรรคที่อยู่ข้างหน้าของคุณ คุณก็ไม่สามารถจะข้ามกำแพงมันไปได้ค่ะ และอาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลหรือการไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับอาชีพการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยค่ะ รวมถึงการย้ายบ้านหรือย้ายสำเนาไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ ได้ใบนี้นะคะ ลักษณะนิสัยก็จะเป็นคนที่มีโครงการมากมาย แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นตัวของตัวเองสูงมากค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีไอเดียที่ไม่รู้จักจบสิ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวทำนู่นทำนี่ชอบทำอะไรลองผิดลองถูกไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ชอบเรื่องตื่นเต้นท้าทาย เป็นคนร่าเริงแล้วก็คบง่ายค่ะ เรียกได้ว่าคบทุกชนชั้นเลยนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี แล้วก็เป็นที่รักของมิตรสหายค่ะ จึงค่อนข้างจะมีเพื่อนเยอะนะคะ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนประเภทนี้มักจะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ อารมณ์ก็ค่อนข้างจะร้อนไปกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เบื่อง่ายด้วยค่ะ ทำอะไรก็จะทำได้ไม่นานค่ะ แต่ถามว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นต่อหน้าของคุณ คุณสามารถกำจัดมันได้ไหมคะ ใบนี้ได้แน่นอนค่ะ ขอให้คุณมุ่งมั่นนะคะ ในการต่อสู้เพื่อให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆที่อยู่ข้างหน้าของคุณค่ะ ความสำเร็จก็จะเข้ามาทันทีค่ะ ใบต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งการงานของคนที่เกิดในราศีมังกร ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ได้เป็นใบ One of Swords ค่ะ One of Swords แปลความหมายว่าอาจจะมีภาวะบางอย่างที่อาจจะ มีอุปสรรคหรือมีเรื่องติดขัด ในสภาวะทางการงานของคุณนะคะ แต่เป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากค่ะ บางครั้งคุณอาจจะคิด ไปว่าเป็นเรื่องใหญ่โตหรือคิดไปก่อนล่วงหน้านะคะ ขอให้ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ตั้งใจเลยค่ะ ว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคขวางหน้าของคุณเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ใบนี้คุณจะได้รับชัยชนะจากงานของคุณและจะฝ่าฟันเอาอุปสรรคมาเป็นชัยชนะได้ค่ะ หากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะมีผู้หญิงแก่คนหนึ่ง เป็นเจ้ากรรมนายเวรคอยขัดแข้งขัดขาคุณนะคะ อาจจะมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็ได้ค่ะ ฉะนั้นหมอดูแนะนำให้คุณไปทำบุญนะคะ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อจะได้เปิดทางให้ชีวิตของคุณได้โล่งมากขึ้นค่ะ ในตำแหน่งต่อมาของคนที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นตำแหน่งของการเงินค่ะ การเงินได้เป็นใบ One of Cups ค่ะ ในความหมายของ One of Cups ก็คือ การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มรักใหม่ การพบรักใหม่ หรือการเริ่มชีวิตใหม่นะคะ ก็หมายถึง การเงินของคุณกำลังเป็นไปในทางบวกนะคะ เป็นไปในทางที่ดีค่ะ อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาทำให้สภาวะทางการเงินของคุณเปิดทาง เปิดโอกาสให้กับเรื่องทางการเงินของคุณได้ดีขึ้นค่ะ รวมถึงอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ที่มาปฏิสัมพันธ์กับชีวิตของคุณทางด้านการเงิน รวมถึงรักใหม่หรือคนรักใหม่ที่อาจจะเข้ามาทำให้สภาวะทางการเงินของคุณดีขึ้นด้วยค่ะ ในตำแหน่งต่อมาของคนที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คือตำแหน่งของความรักค่ะ ในตำแหน่งของความรักนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรได้เป็นใบ The Emperor ค่ะ สำหรับไพ่ The Emperor นะคะ เป็นไพ่แห่งอำนาจบารมีค่ะ ใครที่หยิบไพ่ใบนี้ก็จะเป็นคนที่เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ แล้วก็มีลักษณะของความเป็นผู้นำสูงด้วยค่ะ ถ้าทำงานในสายงานราชการ หรือเป็นทหารตำรวจก็ดีนะคะ หรืออาจจะมียศตำแหน่งสูงๆ แล้วก็จะมีลูกน้องและบริวารมากมายด้วยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มี หน้าตาในวงสังคมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในตำแหน่งความรักคุณอาจจะได้พบเจอกับคนประเภทนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณได้ด้วยค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของสุขภาพของคนที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เป็นใบ Two of Coins ค่ะ หมายถึงสองเหรียญนะคะ หมายถึงการหมุนเงินหรือการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ หรือให้อยู่ในสภาวะที่สมดุลนะคะ แต่ตอนนี้สภาวะทางสุขภาพของคุณอาจจะไม่ย่ำแย่แต่ก็มีอาการรวนๆบ้างค่ะ ในตำแหน่งต่อมาของคนที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน หกสี่ ได้เป็นใบ Nine of Coins ค่ะ หรือเป็นใบเศรษฐีนีนะคะ ใบเก้าเหรียญนี้ มีความหมายว่าศัตรูของคุณอาจจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเศรษฐีนีหรือเป็นหญิงม่ายนะคะ รวมถึงภาวะของความปรารถนาของคุณด้วยค่ะ ก็อาจจะหมายถึงชีวิตของคุณอาจจะต้องการเงินจำนวนนี้ หรือต้องการจะเอาชนะกับคนคนนี้ด้วยค่ะ ในตำแหน่งต่อมาของคนที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน หกสี่ นะคะ คือตำแหน่งของคนรอบข้างค่ะ คนรอบข้างอย่างเช่นญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์ในชีวิตของคุณนะคะ ได้เป็นใบ Prince of Coins ค่ะ หรือเจ้าชายของเหรียญนะคะ เป็นใบพระพิฆเนศค่ะ ใบนี้ก็หมายความว่าชีวิตของคุณช่วงนี้ อยู่ในสภาวะของการเงินที่ไม่ได้ลำบากหรือย่ำแย่เลยนะคะ ค่อนข้างไปทางบวกมากด้วยค่ะ ธุรกิจทางการงานก็เติบโตไปได้อย่างดีค่ะ และสภาวะทางด้านการเงินก็มีจับจ่ายใช้สอย และก็มีสภาวะความคล่องตัวทางการเงินสูงด้วยค่ะ ในตำแหน่งต่อมาของคนที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน หกสี่ คือตำแหน่งของความปรารถนาของคุณนะคะ ได้เป็นใบ Temperance ค่ะ ใบ Temperance หรือการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ รวมถึงการตัดสินใจอะไรบางอย่างค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่ทำให้คุณจะต้องกลับมาคิดแล้วก็ตัดสินใจนะคะ มีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งคุณไม่สามารถจะตัดสินใจได้ค่ะ คุณลังเลใจอยู่ แต่มันจำเป็นจะต้องมีการตัดสินใจขอให้คุณได้ ตัดสินใจแล้วก็เลือกสักทางนะคะ เพื่อบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณดีขึ้นด้วยค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของโชคลาภของคนที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนตุลาคม หกสี่ ค่ะ ได้เป็นใบ Nine of Cups ค่ะ Nine of Cups ก็คือครอบครัวที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ยังเป็นครอบครัวที่เหนื่อยแล้วก็เป็นความรักที่ไม่สมบูรณ์แบบ อาจจะยังไม่มีบ้านหรือยังไม่มีอะไรเลยค่ะ ความรักในใบนี้นะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความรักที่ซ่อนเร้น ถ้าเป็นหญิงก็จะได้แฟนที่เป็นพ่อม่ายหรือเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วได้ค่ะ และอาจจะได้แฟนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า พูดง่ายๆก็คืออาจจะเป็นเมียน้อยเขาด้วยได้ค่ะ และในกรณีของคนที่ยังไม่เคยมีคู่ก็อาจจะมีมือที่สามโผล่เข้ามานะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาขึ้นค่ะ ก็เปรียบได้เท่ากับว่ามีการคบซ้อนเกิดขึ้นในชีวิตของความรักของคุณด้วยค่ะ และอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็หมายถึง อ่า สถานที่บางสถานที่ก็อาจจะมีปัญหา มีเจ้าที่แรงหรือมีสิ่งเร้นลับบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ในตำแหน่งต่อมาของคนที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน หกสี่ คือตำแหน่งสรุปของกงล้อจักรวาลนะคะ ได้เป็นใบ Six of Swords ค่ะ Six of Swords ก็แปลว่าอุปสรรคต่างๆ หรือปัญหาต่างๆที่ยุ่งยากมากมายที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ กำลังจะคลี่คลายออกไปด้วยตัวของมันเองนะคะ โดยใช้กาลเวลาเป็นตัวช่วยค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องกระโดดเข้าไปแก้ปัญหาด้วยตัวเราเองนะคะ หรืออาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างแดนด้วยทางเครื่องบินหรือทางเรือนะคะ แต่ทุกอย่างก็จะสมหวังสมความปรารถนาค่ะ อาจจะได้ย้ายที่อยู่หรือย้ายบ้านใหม่ด้วยค่ะ สำหรับเรื่องงานทางด้านเอกสาร จะต้องมีการเซ็นชื่อ จะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนงานทางด้านการค้าขาย การค้าที่ดินก็จะได้กำไรมากมายค่ะ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจน้ำการผลิตน้ำท่อน้ำก็จะเป็นไปได้ด้วยดีเหมือนกันค่ะ สำหรับสุขภาพนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจด้วยค่ะ และตำแหน่งสุดท้ายของคนที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน หกสี่ นะคะ เป็นตำแหน่งอนาคตค่ะ ได้เป็นใบ Eight of Cups ค่ะ ก็คือเป็นใบนางสีดาสิ้นชีพ หรือความหมายอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็คือใบโดนทิ้งค่ะ ความรักที่ถูกทิ้ง ความรักที่เสียใจผิดหวัง รู้สึกว่ามีความทุกข์ใจนอนสมอกหัก ตรอมใจอมทุกข์ หรือการเจ็บป่วยและการไม่สบายค่ะ ซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักหนามากค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาวะความเจ็บป่วยทางอารมณ์และความรู้สึกค่ะ ขอให้คุณลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ อนาคตที่สดใสรอคุณอยู่นะคะ อย่านอนตรอมใจอยู่อย่างนี้นานๆนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับกงล้อจักรวาลของคนที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube Angela หกห้าหกห้า WorldClass เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดู Angela ด้วยค่ะ พบกับคลิปใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ